ต่อมานะคะเรามาดูผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะเขาบอกว่าถ้า ไซน์ อัลฟานะคะเท่ากับสามส่วนห้า และ cos เบต้านะคะเท่ากับสิบสองส่วนสิบสาม เมื่ออะไรคะ อัลฟาเนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์องศาถึงเก้าสิบองศานะคะแล้วก็เบต้าก็อยู่ระหว่าง ศูนย์องศาถึงเก้าสิบองศาเช่นกันนะคะเขาบอกว่าจงหาค่า อ่ะค่าของอะไรคะ หนึ่งย่อยนะคะไซน์ อัลฟาบวก เบต้านะคะ ไซน์มุมบวกมุมลบนะคะ ก็คือสูตรว่าอะไร ไซน์ cos cos ไซน์ เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นมุมแรกมุมที่สอง มุมแรกมุมที่สองนะคะเราก็แทนค่าลงไปเนาะไซน์อัลฟาก็คือสามส่วนห้านะคะโจทย์บอกตัวนี้ อ่ะ cos เบต้าคือสิบสองส่วนสิบสามบวก cos อัลฟาเท่าไหร่คะ อ่ะไม่รู้เราก็ต้องวาดรูปประกอบเนาะ อันนี้อัลฟานะคะต้องเป็นมุมแหลมเพราะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบนะคะไซน์อัลฟาก็คือสามส่วนห้าก็คือข้ามนะคะข้ามคือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากส่วนด้านนี้ก็ต้องเป็นสามแล้วอะไรคะสี่ห้าใครไม่รู้ก็ใช้พีทาโกรัสนะคะ เราก็เขียนกำกับไว้หน่อยไซน์อัลฟาคือสามส่วนห้า cos อัลฟาก็คือสี่ส่วนห้านะคะเก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็ เบต้าบ้างนะคะเบต้าก็คือ cos คือสิบสอง สิบสาม cos คือชิดส่วนฉากนะคะ สำหรับด้านนี้ก็ต้องเป็นห้าเนาะห้า สิบสอง สิบสามนะคะใครไม่รู้ก็พีทาโกรัสเหมือนเดิมนะคะไซน์เบต้าเท่ากับห้าส่วนสิบสาม cos เบต้าก็เท่ากับสิบสองส่วนสิบสามนะคะ หาเก็บเอาไว้เพราะเราต้องใช้อีกหลายข้อนะคะ cos อัลฟา cos อัลฟาก็คือสี่ส่วนห้า ไซน์เบต้าก็คือห้าส่วนสิบสามนะคะ บวกลบคูณหารกันเหมือนเดิมนะคะก่อนอื่นก็ต้องคูณกันก่อนเนาะสิบสอง สาม สามสิบหกนะคะส่วนด้วยสิบสาม ห้า หกสิบห้านะคะบวกกับห้า สี่ ยี่สิบส่วนด้วยหกสิบห้านะคะ การบวกลบเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันใช่ป่ะคะส่วนก็เป็นหกสิบห้า สามสิบหกบวกกับยี่สิบก็ได้ห้าสิบหกนะคะก็ตอบห้าสิบหกส่วนหกสิบห้านะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองถามว่า sin อัลฟาลบเบต้านะคะ เหมือนเดิมอันนี้ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือมุมแรกมุมที่สอง มุมแรกมุมที่สองนะคะ sin อัลฟาก็คือสามส่วนห้า cos เบต้าก็คือสิบสองส่วนสิบสามนะคะ ลบกับ cos อัลฟาก็คือสี่ส่วนห้า sin เบต้าก็คือห้าส่วนสิบสามนะคะ เสร็จแล้วเราก็คูณกัน สิบสอง สาม สามสิบหก ส่วนหกสิบห้า ลบห้า สี่ ยี่สิบ ส่วนหกสิบห้า เราก็เอามาลบกันนะคะ สิบหก ส่วนหกสิบห้า ต่อมาข้อสามนะคะ cos อัลฟาบวกเบต้านะคะ cos มุมบวกก็คือ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะคะ เราก็จะได้มุมแรกมุมที่สอง มุมแรกมุมที่สอง cos อัลฟา สี่ส่วนห้านะคะ cos เบต้าสิบสองส่วนสิบสาม sin อัลฟาก็คือสามส่วนห้า sin เบต้าก็คือห้าส่วนสิบสาม นะคะ สิบสอง สี่ สี่สิบแปดนะคะ ส่วนหกสิบห้าลบกับห้า สามสิบห้าส่วนหกสิบห้านะคะ เราก็จะได้แปดลบห้าเหลือสามใช่ไหมสี่ลบหนึ่งก็เหลือสาม สามสิบสามส่วนหกสิบห้านะคะ ข้อสี่นะคะ cos อัลฟาลบเบต้า cos อัลฟาลบเบต้าก็เป็น cos มุมลบ จะได้ cos cos sin sin เครื่องหมาย ตรงข้ามใช่ป่ะ นี่เป็นลบก็จะเป็นบวก อัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้าเนาะ ก็คือมุมแรกมุมสองมุมแรกมุมสอง cos อัลฟาก็คือสี่ส่วนห้าใช่ป่ะ cos เบต้าก็คือสิบสองส่วนสิบสามนะคะ sin อัลฟาก็คือสามส่วนห้า sin เบต้าก็คือห้าส่วนสิบสามนะคะ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ส่วนหกสิบห้า ห้า สามสิบห้าก็บวกกันเนาะ การบวกลบเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันอันนี้คือหกสิบห้าละ แปดบวกห้านะคะก็เป็นสิบสามทดหนึ่งใช่ป่ะ เป็นหกสิบสาม ส่วนหกสิบห้านะคะ ต่อมานะคะข้อสอง ข้อสองบอกว่าถ้า tan นะคะ อัลฟาเนี่ยคือสามส่วนสี่ และ cot เบต้านะคะคือสิบสองส่วนห้า เมื่อ อัลฟานะคะมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่น้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะแล้วก็บอกมาว่าเบต้าเนี่ย มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันแต่น้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ จงหา ค่าของ อันแรกเลยนะคะ sin อัลฟาบวกเบต้านะคะ sin อัลฟาบวกเบต้าก็สูตรเดิมเนาะ sin มุมบวกก็คือ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมอันนี้คืออัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้าใช่ป่ะคะ มุมแรกมุมที่สองมุมแรกมุมที่สองนั่นเอง นี้เราก็วาดรูปตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่คืออัลฟาใช่ป่ะ tan คือข้ามชิดนะคะ ข้ามชิดตรงนี้ต้องห้าโอเคไหมฉัน sin อัลฟาเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นข้ามฉาก cos อัลฟาก็จะกลายเป็นชิดฉาก อ่ะอีกรูปหนึ่งก็คือ เบต้า นะคะ เบต้าคือ cot ใช่ป่ะ cot ตรงข้ามกับ tan tan คือข้ามชิดใช่ไหมคะ cot ก็ต้องชิดข้ามนะคะชิด ข้าม นี่ก็เป็นสิบสาม ฉะนั้นมาดู sin เบต้านะคะ sin เบต้าก็คือ ห้าส่วนสิบสาม cos เบต้านะคะก็คือ ชิด ส่วนฉาก พิจารณาอีกนิดนึงตรงนี้มุมมันไม่ใช่ศูนย์ถึงเก้าสิบเพราะศูนย์ถึงเก้าสิบเนี่ย quadrant มันจะเป็น quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมคะศูนย์ถึงเก้าสิบจะอยู่นี้นั้น cos จะเป็นบวก sin จะเป็นลบบวกใช่ไหม แต่ไอตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบดังนั้น ลบลบทั้งคู่ cos เป็นลบ sin ก็เป็นลบดังนั้นขอใส่เครื่องหมายลบไว้นิดนึงนะคะตามนี้เลยนี่ก็เหมือนกันถูกไหม quadrant เดียวกันพี่จึงใส่ลบเหมือนกัน แต่ทำไมเป็น tan แล้วมันเป็นบวกก็เพราะว่าในเมื่อ quadrant ที่สามลบลบใช่ไหม tan น่ะคือ sin ส่วน cos ดังนั้นก็ต้องลบส่วนลบก็กลายเป็นบวกนะคะ cot ก็เหมือนกันเป็น cos ส่วน sin ก็จะเป็นลบส่วนลบก็จะกลายเป็นบวกนะ โอเคเราต้องพิจารณาเครื่องหมายด้วยนะคะ sin อัลฟา sin อัลฟาลบสามส่วนห้า คูณกับ cos เบต้านะคะลบสิบสองส่วนสิบสาม บวกกับ cos อัลฟาลบสี่ส่วนห้า sin เบต้าลบห้าส่วนสิบสาม สิบสอง สาม สามสิบหกนะคะลบคูณลบเป็นบวกอันนี้หกสิบห้าบวกกับห้า สี่ ยี่สิบ ส่วนด้วยหกสิบห้าอันนี้จะกลายเป็นห้าสิบหกส่วนด้วยหกสิบห้านะคะ ก็ตอบ ข้อสองนะคะ sin อัลฟาลบเบต้าเท่ากับ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมนี่คืออัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้านะคะ sin อัลฟาก็คือ ลบสามส่วนห้า cos เบต้าก็คือลบสิบสองส่วนสิบสาม ลบกับ cos อัลฟาก็คือลบสี่ส่วนห้า sin เบต้าก็คือลบห้าส่วนสิบสาม นะคะ สิบสอง สาม สามสิบหกส่วนด้วยหกสิบห้าลบกับตัวนี้นะคะลบคูณลบเป็นบวกก็คือยี่สิบส่วนหกสิบห้าโอเค นั้นได้สิบหกส่วนหกสิบห้านะคะ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็น quadrant อื่นน้องๆต้องระมัดระวังนะคะว่าเพราะว่าเป็น quadrant หนึ่งกับ quadrant สามเนี่ย sin กับ cos มันจะเป็นเครื่องหมายเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็น quadrant สองกับ quadrant สี่อ่ะมันจะคนละเครื่องหมายละนะคะต้องระวังนิดนึง ข้อสามนะคะ cos อัลฟาบวกเบต้า cos ถูกไหม cos มุมบวก cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามอันนี้ก็คืออัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้าใช่ป่ะคะ cos อัลฟาก็คือตัวไหนลบสี่ส่วนห้า cos เบต้าก็คือลบสิบสองส่วนสิบสาม sin อัลฟาก็คือลบสามส่วนห้า sin เบต้าก็คือลบห้าส่วนสิบสาม สิบสอง สี่ สี่สิบแปดเป็นบวกนะคะอันนี้หกสิบห้าลบกับห้า สามสิบห้าส่วนด้วยหกสิบห้า สี่สิบแปดลบสิบห้านะคะแปดลบห้าเหลือสาม สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามสิบสามส่วนหกสิบห้าเหมือนกันเนาะ ต่อไปข้อสี่นะคะ cos อัลฟาลบเบต้า อันนี้คือ cos มุมลบ ฉะนั้นได้ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม อันนี้คืออัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้านะคะ cos อัลฟาก็คือลบสี่ส่วนห้า cos เบต้าคือลบสิบสองส่วนสิบสาม บวกกับ sin อัลฟาก็คือลบสามส่วนห้า sin เบต้าคือลบห้าส่วนสิบสามนะคะ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ส่วนด้วยหกสิบห้า บวกกับห้า สามสิบห้า ส่วนด้วยหกสิบห้านะคะ กลายเป็นแปดบวกห้าเป็นสิบสามทดหนึ่ง สี่เป็นห้า เป็นหกถูกปะ ทดอีกหนึ่ง เป็นหกสิบสามส่วนหกสิบห้านะคะ ตอบ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ